ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
โธ่แค่เนี้ยทำเป็นน้อยใจ
เอามานะ ถ้าไม่กลับมาเหมือนเดิมอ่ะจะกระโดดน้ำให้ตัวยุ่ยเลย
ก็แกลองชิมอ่ะ
อย่าโดดฉันสัญญาว่าฉันจะใช้ของเดิมใช่ไหมพ่อใช่ไหมใช่ไหม เอานมใส่เลย
อร่อยไม่เหมือนใครเพราะนมตรามะลิขาวข้นหวานมัน
ไม่มีโรตีนี่จะอยู่ยังไง อย่าไปนะอย่านะ อย่านะได้อยู่กันตั้งนานแล้วจะทิ้งไปง่ายๆไอ้ อย่าไปนะอย่านะ อย่านะ
ปล่อยฉันฉันจะไปอยู่ร้านโน้น ไป ไปไป
ได้
อร่อยไม่เหมือนใครเพราะนมตรามะลิขาวข้นหวานมัน
ทิ้งว่ากันไปหมดเลย เห็นว่าเป็นอะไร
อยู่ไปก็ขาดรสชาติจะอยู่ไปทำไม
ว่าทำอะไรผิดอ่ะ
ปล่อยนะ
ว่าไม่ปล่อยอ่ะ
ไป
ไม่ปล่อย
ไปไม่ไปเนี่ย
ไป
รู้แล้วเนี่ย
หรือยายว่าทำยังไงอ่ะ
ก็กลับไปใช้ของเดิมแซ่โน่นนะ
อย่าหนีไปอีกนะ
อร่อยไม่เหมือนใครเพราะนมตรามะลิขาวข้นหวานมัน